ไปไปเบิ่งรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวเซลล์รักพามาเบิ่งรถใหม่แหน่หน่อยนะครับเนาะเออกะมีสต็อกให้เลือกให้จับให้จองหลายคันนะครับเด้อสำหรับ L สี่ศูนย์สองแปด นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมเออเซลล์รักจัดให้พิเศษนะครับผมโปรโมชั่น อ่าฟรีดาวน์นะครับพร้อมฟรีอุปกรณ์สามชิ้นแรกนะครับผมก็คือ ลูกค้าอาจจะอยากได้ใบมีดด้านหน้านะครับผมผาน อ่าผานหาแล้วก็โรตารี่นะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เสื้อรักก็สิยกตัวอย่างกันไว้เบิ่งนะครับอุปกรณ์สามชิ้นแรกนะครับใบมีดด้านหน้าผานห้าแล้วก็โรตารี่นะครับผมส่วนมากถ้าเป็นรถเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับผมแนะนำเลยครับเอาพันหานะครับผมพันหาแล้วก็โรตารี่นะครับไถพรวนดินนะครับแล้วก็ปั่นหว่านข้าวนะครับผมหรือว่าเขาจะไปปั่นแล้วก็ดำนาได้เบิดนะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้ก็คือราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเด้อพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับดาว สามหมื่นห้าพัน นะครับเสื้อรักจัดโปรพิเศษเลยนะครับผมรับรถศูนย์บาทนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับผมยื่นเอกสารประเมินทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำนะครับคนค้ำอายุไม่เกินเจ็ดสิบปีคนซื้ออายุไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีนะครับผู้ละอายุก็ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่ประมาณยี่สิบปีเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าเป็น ผู้ชายก็อยากให้ดีก็คือ เอ่อผ่านการเกณฑ์ทหารหรือว่ามีใบรับรองผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับผมเนาะ อ่าหรือว่า อ่า เรียนรดอาจจะเรียนรดจังซี่นะครับบ่ได้อ่า รับคัดเลือกการเกณฑ์ทหารนะครับผมเขาก็สามารถนะครับค้ำประกันได้นะครับผมหรือว่าจะมาซื้อก็ได้นะครับผมเนาะตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนงวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับ งวดน้อยเดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ห้าพัน เก้าร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับผมประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เกือบ หกพัน นี่แหละนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับผ่อนแปดปีนะครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผมใช้แค่ทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนคนซื้อแล้วก็คนค้ำคนหนึ่งนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ L สี่ศูนย์สองแปด นะครับโทรหาเซลล์รักได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่งนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์นะครับไม่ต้องใส่ underscore นะครับผมบ่ต้องเว้นวรรคนะครับใส่เบอร์โทรเข้าไป ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่งนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ